สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี จัดโครงการอบรมส่งเสริมและสนับสนุนกระบวนการสร้างความเข้มแข็งองค์กรเกษตรกร วันที่ 29 มกราคม 2569 เวลา 13 นาฬิกา ที่ห้องประชุม 2 อาคารอำนวยการ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานี ดร.สวัสดิ์ สุทธิอาคาร ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เป็นประธานเปิดโครงการอบรมส่งเสริมและสนับสนุนกระบวนการสร้างความเข้มแข็งองค์กรเกษตรกร กิจกรรมที่ 2.2 ฝึกอบรมผู้นำองค์กรเกษตรกร โดยมีดร.ไขนภาสุทธิอาคาร ประธานอนุกรรมการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายอังกูล จำเริญสาร หัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี คณะอนุกรรมการ หัวหน้าสำนักงาน ผู้นำองค์กร และสมาชิกเกษตรกรเข้าร่วมประชุมดังกล่าว โครงการส่งเสริมและสนับสนุนกระบวนการสร้างความเข้มแข็งองค์กรเกษตรกร จัดขึ้นเพื่อให้ผู้นำองค์กรเกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจในแนวนโยบายยุทธศาสตร์และแนวทางหลักเกณฑ์การดำเนินงานของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สร้างทักษะในการวิเคราะห์ศักยภาพองค์กร และจัดทำแผนหรือโครงการฟื้นฟูที่สอดคล้องกับความต้องการของสมาชิก โดยโครงการอบรมส่งเสริมและสนับสนุนกระบวนการสร้างความเข้มแข็งองค์กรเกษตรกร กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 มกราคม 2569 ผู้เข้าร่วมประชุมเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 60 คน หน่วยงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาหน่วยงานของรัฐจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร พ.ศ. 2542 แก้ไขเพิ่มเติม พ.ศ. 2544 และ พ.ศ. 2563 โดยมีนโยบายส่งเสริมสนับสนุนการรวมกลุ่มของเกษตรกรในการพัฒนาคุณภาพชีวิต การแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร การฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมของเกษตรกร และพัฒนาความรู้ในด้านเกษตรกรรมหรือกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับเกษตรกรรม เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่องค์กรเกษตรกรสำหรับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดอุบลราชธานี มีองค์กรเกษตรกรที่เป็นสมาชิกจำนวน 1,172 องค์กร เกษตรกรสมาชิกจำนวน 273,205 ราย
เป็นเรื่องของการสนับสนุน การเพิ่มประสิทธิภาพ องค์กรเกษตรกรโดยการสนับสนุนเรียนรู้ในเรื่องของการจัดทำแผนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับ ซึ่ง ก็มีวัตถุประสงค์ในเรื่อง ให้ทราบเรื่องนโยบาย แนวทางยุทธศาสตร์ ในการที่จะพัฒนาองค์กรเกษตรกรให้เกิดความเข้มแข็งนะครับ วันนี้จะมีวิทยากรมาบรรยาย ให้ความรู้การอบรมนี่ใช้เวลา 2 วันนะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยเราเห็นว่า องค์กรเกษตรกรนั้นเนี่ยยังขาดความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของการจัดทำแผน ฟื้นฟูพัฒนา ในเรื่องของการเกษตรไม่ว่าจะเป็นด้านพืช ด้านสัตว์ ด้านประมง ด้านข้าวกรรมศาสตร์ หรือในเรื่องของการแปรรูป ทั้งนี้และทั้งนั้นการฝึกอบรมครั้งนี้นั้นนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของการ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ รักษาสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของความโปร่งใสตรวจสอบได้ และให้ประโยชน์ต่อสาธารณชนหรือสังคม นะครับ การฝึกอบรมครั้งนี้จะทำให้พี่น้องเกษตรกรองค์กรเกษตรกรนั้นเข้าใจเรียนรู้ในเรื่องของขั้นตอนการจัดทำแผนพัฒนาและฟื้นฟูอาชีพของเขานะครับ เพื่อให้ พี่น้องเกษตรกรของเราได้ ประสบผลสำเร็จในการประกอบอาชีพ เป็นไปตามหลักเกณฑ์และนโยบายของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับ